ก็ประมาณนี้นะ หกหกชักห้า สปริงแบบซ้อนกันรีเทนเนอร์เป็นรีเทนเนอร์เดิมติดรถ โอเคนะผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel NuT EATo อย่างที่เห็นข้างหน้าของทุกๆคนเรามาอยู่กับฝาสูบวันนี้มาประกอบชุดฝาสูบหกหกชักห้าก็ประมาณนี้นะส่วนอุปกรณ์โอเคเรามาดูอุปกรณ์ชิ้นส่วนกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็จะเป็นชุดของสปริงวาล์วสปริงวาล์วของหกหกชักห้าที่ผมใช้จะเป็นสปริงแบบซ้อนกันตามนี้เลยโอเคก็จะมีในส่วนของซีลก้านวาล์วรีเทนเนอร์รีเทนเนอร์ตัวนี้ผมเป็นใช้เป็นรีเทนเนอร์เดิมติดรถจะไม่ใช้รีเทนเนอร์แต่งเพราะว่าผมกลัวมันแตกเอาง่ายๆตรงๆเลยยังเป็นรีเทนเนอร์เหล็กเหมือนเดิมเพื่อความทนทานใช้งานได้ยาวนานประมาณนี้โอเคส่วนต่อไปเราก็จะมาดูในส่วนของ ชุดแคมอันนั้นก็จะเป็นแคมแล้วก็เป็นกระเดื่องกดวาล์วแล้วก็เป็นวาล์วโอเค นี้ก็จะเป็น น้ำมันเครื่องการประกอบ ฝาสูบอย่าลืมน้ำมันเครื่องนะชโลมอุปกรณ์ต่างๆในระหว่างการประกอบเราจะไม่ประกอบแห้งตัวต่อไปที่เราต้องใช้ก็จะเป็น ซีแคมอันนี้ขาดไม่ได้นะในการใส่สปริงวาล์วโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ ขั้นตอนแรกเลยนะ ที่เราจะต้องทำก็คือเราต้องใส่ซีลไกด์วาล์วก่อนชโลมน้ำมันก่อนเลยนะ โอเค สำหรับใครที่อยากจะประกอบ อุปกรณ์ในฝาสูบว่าต้องทำยังไงบ้างโอเคแล้วก็ใส่ซีล ไกด์วาล์วเข้าไปก่อนนะ อันดับแรกเลย โอเคใส่ง่ายๆนะทุกคนนี่นะเห็นไหมโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งตัวตัวที่สอง ใส่เข้าไป ก็ใครมือใหญ่ก็จะใส่ยากนิดนึงนะโอเคตัวที่สองก็เรียบร้อยใส่เข้าไปแล้วประมาณนี้โอเค ต่อไปแล้วก็จะใส่ชุด วาล์วเข้าไปโอเคก็ชโลมน้ำมันที่แกนวาล์วนะโอเค นะครับ ก็ใส่เข้าไป หมุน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 นิดนึงนะเวลายัดเข้าไปนะ เดี๋ยวมันไปแทงซีลก้านวาล์วขาดโอเค อ่ะเรียบร้อยถ้าเสียงตับอย่างเงี้ยแสดงว่า เราบดวาล์วดีนะ <laughs> นี่ โอเคต่อไปก็เป็นวาล์วไอเสีย เหมือนเดิมครับชโลมน้ำมัน โอเคทาให้มันหล่อลื่น ก็ยัดเข้าไป ยัดยัดยัดแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะ หมุนแล้วก็ดันแล้วก็หมุนแล้วก็ดัน นี่เสียงแบบนี้เลยบดวาล์วอยู่แน่นอน โอเค ต่อมาแล้วก็จะใส่เป็น ชุดสปริงวาล์วเข้าไป โอเค ก็ใส่ตัวในก่อนนะใส่ตัวในเข้าไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวนอกเข้าไป ฟับ ใส่รีเทนเนอร์โอเค นี่เราก็จะมาใช้ ซีแคม ในการกดนะ ทำไมผมถึงใช้ ซีแคม เพราะว่าเอาตรงๆเลย มันง่ายแล้วก็รวดเร็วดีนะ ปึ๊บก็ใส่ประมาณนี้ โอเค เนี่ยแล้วก็หมุน โอเค โอเคมันกด ลงไป โอเค แล้วเราก็ต้องใช้ ไขควงแบนถ้าให้ดี หาไขควงที่มันเป็นแบบแม่เหล็กนะทุกคนมันจะดูดมาอย่างนี้นะเห็นไหม เนี่ยมันจะดูดเกือกม้าขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันจะทำให้เรา ใส่ง่ายนะ โอเคเรียบร้อยนะครับผมหนึ่งตัวเห็นไหม นี่ง่ายไหม อันนี้คือการใส่ สปริงวาล์วแบบใช้ ซีแคม นะมันก็จะง่ายลด อัตราเสี่ยงของวาล์วคดได้นะถ้าเราใช้วิธีการ ตอกเนาะโอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาใส่ วาล์วไอเสียกันอ่ะเหมือนเดิมครับผม ใส่สปริงวาล์วตัวในก่อน ใส่สปริงวาล์วตัวนอก โอเค ใส่รีเทนเนอร์นะครับ จากนั้นก็ ซีแคม กดเหมือนเดิม โอเคก็ใส่เกือกม้า โอเค อ่ะ ผมลืมบอกไปนะทุกคน เวลาที่เราใช้ ซีแคม นะผม ตอนกดนะ เห็นไหม ให้มันกดตรงกลางใบวาล์วนะ ทุกคนนี่นะครับ เห็นไหม ให้มันกดตรงกลางใบวาล์วนะ ผมอย่ากดแบบว่าขอบๆอย่างนี้นะ เดี๋ยววาล์วเราจะเสียหายนะ ผมกดตรงแกนกลาง กึ่งกลางของใบวาล์วเลยนะ ตรงนี้มันก็จะกดรีเทนเนอร์เหมือนกันนะ โอเค ก็จะใส่เกือกม้า นี่เห็นไหม ไขควงแม่เหล็กทุกๆคน มันก็จะดูดเกือกม้าติดอย่างนี้นะ เวลาใส่มันก็จะง่ายนะ เนี่ยเห็นไหม โอเค เรียบร้อย สองตัว ก็ค่อยๆปลดออก ปลดซีแคมออก โอเค เรียบร้อยนะผมนี่เห็นไหม สวยงาม อันนี้ก็เราก็ประกอบ ชุดสปริงวาล์วเรียบร้อยแล้ว โอเค อันนี้ผมจะไม่ได้ test ว่าวาล์วรั่วไม่รั่วให้ดูเพราะว่าอันเนี้ยผม test ไว้แล้วนะผมแล้วก็มันมีคลิปทำไว้เรียบร้อยแล้วนะผมวิธีการเช็ควาล์วรั่วว่าเช็คยังไง โอเค ต่อไปเราก็จะมาใส่ วาเอ้ยไม่ใช่วาล์วดิ <laughs> ใส่แคมก็เหมือนเดิมนะครับผมอย่าลืมชโลมน้ำมันก่อนนี่ ใส่เข้าไปฝั่งนึงแล้วก็ ยัดเข้าไป อ๋อผมลืมบอกไปในการใส่แคมนะผม จะสังเกตเห็นนะผมเบ้าแคมนะทุกคนเห็นไหมมันจะมีเว้าตรงนี้แล้วก็เว้าตรงนี้ในการใส่จะหันแคมตรงนี้นะโหนกมันตรงนี้กับตรงนี้ให้มันตรงกัน กับร่องมันก็จะใส่ง่ายนะทุกคนไม่ติดนะเห็นไหมเออ ง่ายๆเลย โอเค อ่ะเห็นไหมง่ายไหมทุกคน ลองหมุนดูลื่นไหมนี่ประมาณนี้เลย ลื่นลื่น ลื่นๆนะอย่าลืมชโลมน้ำมัน โอเค เรียบร้อยมาต่อไปเราก็จะมาใส่ กระเดื่องกดวาล์วนี่นะกระเดื่องกดวาล์ว ของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็จะเป็นแบบ roller ใส่ฝั่ง ไอ ดี ก่อน โอเคเรียบร้อยใจฟังไอเสียทุกคน โอเคเรียบร้อยต่อไปก็ ตัวล็อกแคมอันนี้คือน็อตที่เราจะใช้ขันใช้น้ำยาล็อกเกลียวด้วยโอเค โอเคเรียบร้อยเช็คดูว่า แคมฝืดไหมเรียบร้อยก็ประมาณนี้เช็คดูนะผมเวลาเราขัน ตัวประกับขันแน่นอะไรเรียบร้อยแล้วเช็ค แคมด้วยมันลื่นไหมถ้ามันฝืดแสดงว่ามันกด ลูกปืนแน่นเกินไปอันนี้ก็จะเป็นฝาหกหกชักห้าเอามาประกอบให้ทุกคนดูก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ เข้ามารับชมคลิปนี้ชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง NuT EATo ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย